คัดแดดครับ แดดดีดีครับมื้อนี้ มื้อบ่ได้ไปต่อนกนะครับ เก็บเข้าฮ่มไปก็ส่วนหนึ่งละ เดี๋ยวสิไปเฮ็ดงานแล้วครับ พุ้นก็โตหนึ่งนะครับ เก็บเข้าไป เก็บเข้าไปโรงเรือนพุ้นก็อีกส่วนหนึ่งละ สามสี่โต แดดดีครับ นอนเล่นแดดแน่จักหน่อยครับผม นานๆ จึงได้กลับมานะครับ ได้กลับมา พอได้แดดได้หยัง นี่ครับ